เอามีปัญหาเรื่องการชาร์จก็คือเอาโน้ตบุ๊กชาร์จ เสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กมันเสียบได้ละชาร์จUSB พอดีมีปัญหาเรื่องที่พักครับว่า ส่วนมากแล้ว เขาจะว่าแบบกลางๆว่าอินโดนีเซียสิใส่ปลั๊กแบบ โตเสียบโตกลมครับโตกลมเช่น ปลั๊กจาก บ่แม่นปลั๊กแบบน้อยๆคีบ ตัวชาร์จมันก็เลยชาร์จบ่ได้ในปลั๊ก ก็เลยถามกันครับอันนี้พวกผมย่างออกมาจาก โรงแรมที่พักหลังจากกินข้าวแล้วย่างเบิ่งภูมิทัศน์ รถลากควักไขว่ โอ้เป็นเมืองท่องเที่ยวเว้ย น่าสนใจ ครับ ย่างไปอีกประมาณกิโลนึงแหละได้ยินว่าบ่ไกลดอก ยามมื้อเช้าจังซี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังออกไปการไปงาน ส่วนมากจอกจาการ์ตานี่ ที่ท่องเที่ยวหลายตัวนี่ครับ สิมีอยู่มื้อใดมื้อหนึ่งนี่แหละครับมื้ออื่นมื้อฮื้อ 2-3 มื้อสิไปเที่ยวบูโรพุทโธบูโรพุทโธ นะครับ อันนี้เป็นสถานีรถครับมินิบัส รถจอดมีตั๋วขายมีคนนั่งติดแอร์อย่างดีครับอยู่ในหันครับ มินิบัสผ่านไปแล้วแต่ว่าพวกผมย่าง ชมภูมิทัศน์ครับ ยามมื้อเช้าจังซี่ครับรถลากขวักไขว่ คนมา การมางานหลายตัวล่ะเนาะ บ่ทันได้มีเวลาแวะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ปานใดดอกครับ เช้ามื้อแรกเดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่วันที่26ก็มานอนอยู่ สุวรรณภูมิขึ้นเครื่องตั้งแต่เช้า6 โมงเช้า แล้วก็เครื่องมาดีเลย์อยู่ มาเลเซีย หลังจากนั้นก็จัง ออกจากมาเลเซีย6 โมงแลงมาฮอดพี่2 ทุ่มกว่าครับใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง มื้อคืนนี่ก็นอน6 ทุ่มแล้วก็ตื่นขึ้นแล้วก็เตรียมตัวนี่ละ พามาอินโดนีเซีย โอ้สังคมกอกไผ่ครับ ขับรถไปขับรถมาข้าเจ้าก็ได้มอเตอร์ไซค์เป็นส่วนมาก KFC เพิ่นกินไก่หลายครับ หมูบ่มีดอก หม่องกินข้าวมื้อเช้าบ่มีหมูเลยครับ สามล้อ นี่คือยอร์คจาการ์ตาแต่ตัวละครับ สาวน้อยนักเรียนกำลังไปเรียนหนังสือ ครับ พวกผมกำลังย่างจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกครับ <laughs> คล้ายๆว่าฝืนกับความรู้สึกในจักหน่อยผมมีความคิดว่าคือจังผมย่างจากขันอยู่ประเทศไทยย่างจากทิศ ตะวันออกไปทิศตะวันตก นะครับ ข้ามห้วยครับมีหม่องเที่ยวน้ำตัวนี่
สวยโรงแรมก็สวย
พอดีพี่ไข่มันหยังเนี่ยคือจังอลังการแท้เนี่ย
โรงแรมนี่เป็นโรงแรมเฮ็ดได้ก็มีเว็บไซต์
โอ
อย่างสว้ยงาม
สวยงามเลยครับตรงนี้มีหอดสระว่ายน้ำมีหอด มองกินดื่มสมธรรมศาสตร์ครับ อยู่ลงไปเลิกๆนี่ผลแม่น สะพานตัวละครับเนี่ยเดี๋ยวไปจังซี่ย่างไปทิศตะวันออก นี่คือบรรยากาศของ จอกจาการ์ตา อินโดนีเซีย โอ้นะครับการปรับระดับน้ำทางพุ่นมีน้ำไหลพร้อม งามหลายครับมองนี่งามหลาย น้องๆนักเรียนไปเรียนหนังสือตัวนี้ ไฟแดงกำลังออกตัวมากครับโอ้คนขี่รถมาหลาย มอเตอร์ไซค์ พลุกพล่านครับ การจราจรกะแออัดอยู่ วัดใจกันเลย โซนนี้ครับ มีห้างสรรพสินค้าคาฟู ที่ใหญ่มาก ครับ ตอนเย็นๆน่าจะมาเดินช้อปปิ้งดู ดูนั่นดูนี่ ทัศนียภาพ ความเป็นตึกรามบ้านช่อง ความเป็นอาคารสถานที่ความเป็นการทำงานของข้าเจ้า โอ้ข้าเจ้าคือกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นแต่เฮ้ย ขี่รถวนวันวนวัน ดีอีกอย่างหนึ่งตัวล่ะ นี่คือคาฟูครับ จากคาฟูหมองนี้ครับย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆที่พักผมพักเมื่อคืนนี่ประมาณกิโลหนึ่ง เฮาก็สิมาถึงหมองนี้ครับ พลาซ่าอัมเบอร์รุกโมชื่อเพิ่น โอ้ใหญ่ตอนละมีฮอดที่พักมีฮอดหยังต่างๆอีก ในโซนนี้เป็นโซนของความเจริญเลยครับ Security Check พลาซ่าคาฟูน นะครับ ประกอบด้วย โรเยน อัมเบอร์รักโมอีกโอ้โหโรงแรม5 ดาว ที่เมื่อคืนเกือบได้พัก โรงแรมมองนีนี่3,200 บาท 80 ดอลลาร์ต่อคืนครับ แต่ว่า ก็เลย มีคณะอีกคณะชุดหนึ่ง เพิ่นพักอยู่หม่องผมย่างมาละใกล้ๆกันอยู่กิโลเดียวบ่ถึง นะครับ ก็เลยกลับไปพักอยู่หัน1,100กินอาหารเช้าพร้อมแซ่บตัวละ นี่คืออินโดนีเซีย 28 สิงหาคม 2560 ครับ